สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ Samsung Galaxy S7 แล้วก็ Samsung Galaxy S7 Edge ครับ ได้รับการรับรอง IP68 ซึ่งระบุว่าสามารถกันน้ำได้ลึกถึง 1.5 เมตรนานกว่า 30 นาที และยังกันฝุ่นได้อีกด้วย ซึ่งก็ได้มีคนทดสอบใช้ Samsung Galaxy S7 Edge ครับ ที่อัดวิดีโอใต้น้ำมาให้ได้ชมกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของการทำงานในน้ำได้อย่างไม่มีปัญหา และยังอัดวิดีโอออกมามีคุณภาพที่ชัดแจ๋ว เหมาะที่จะไปถ่ายปลาใต้ทะเลหรือใช้งานในแบบไม่กลัวเปียกกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งสำหรับวันวางขายในประเทศไทยก็อดใจรออีกไม่นานเพราะจะวางขายวันที่ 18 มีนาคมนี้นะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณ Channel ใน YouTube กันด้วย อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรานะฮะ SPECPHONE TV สวัสดีครับ